สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา บิลลี่และครอบครัวได้เข้าพบท่านเอกอัครราชทูตลาวประจำฝรั่งเศส เพื่อรับพาสปอร์ตเพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางไปที่สิงคโปร์ โดยจะไปเตรียมลงสนามกับเพื่อนๆที่โน่นเลย ในการลงเล่นครั้งแรกของบิลลี่ในการรับใช้ชาติครั้งนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจของแฟนบอลชาวลาวที่มีนักเตะระดับลีกดังจากยุโรปที่มาเพิ่มความสนุกและน่าติดตามให้แฟนบอลชาวลาวได้ชื่นใจ ในศึกฟุตบอลชูชูกิคัพ สองพันยี่สิบ ในวันที่ หก ธันวาที่จะมาถึงนี้ โดยจะพบกับทีมชาติเวียดนามเป็นนัดแรก อย่างไรก็ตามช่วยชมช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้บิลลี่เกดแก้วด้วย ว่าเขาจะนำทีมประสบผลสำเร็จไหมต้องคอยติดตาม ฝากกดติดตามช่องพวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกาะติดความเคลื่อนไหวข่าวฟุตบอลต่างๆ